สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาทำบุญกับแฟนๆรอบ31ปี
ครับผมก็ ยังไม่ครบรอบ 31 ยังครับ อีก 3 วันนะครับผมก็ยังไม่ต้องรีบ Happy Birthday ล่วงหน้าก็ได้ฮะครับอีก 3 วันนะครับ ก็เอาจริงๆวันนี้มีความสุขมากนะครับ ได้แบบพาแฟนๆชวนแฟนๆมานะฮะก็มากันหลายร้อยชีวิตเลยนะครับผมก็ หวังว่าจะได้บุญกลับไปเยอะนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะคงไม่ได้ มี <laughs> ไม่ได้บาปกันไปหรอกเนาะ <laughs> นะครับผมก็น่ามีความสุขมากๆครับผม
อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
กับการจัดวันเกิดเหรอครับวันเกิดจริงๆโอ้โหตั้งแต่ปี19 6 ปีครับ ตอน6 ปีก็มีเรื่อยๆครับ
2019
1 2519โอ้โห
ใช่ยังไม่เกิดเลย
เกินไป <laughs> ใช่เพราะว่าจำได้ว่าจัด แรกๆเนี่ยคือช่วงโควิด ใช่ ครับ
ไม่แล้วร่วมทำบุญกับแฟนคลับเนี่ยคือครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่แบบ
ทำบุญเหรอครับทำบุญถ้าเกิดเป็นปีที่แล้วเราจะไปเขาเรียกว่าอะไรนะสถานเหรอหรือโรงเรียน
เลี้ยงเด็ก
ใช่เหมือนไปเลี้ยงเด็กเหมือนไปแบบว่าเอาของให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็อยู่ในช่วง เขาเรียกอะไรเหมือน ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนี้ใช่ครับผมก็แบบฝากกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมีปีนี้ปีแรกที่ แฟนๆมาเยอะมากใช่ครับผม
แล้วมีที่ลงทะเบียนไม่ทันด้วย
ใช่เห็นเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีลงทะเบียนนะครับผมก็ มันน่าจะได้เท่านี้นะครับมันก็
ไม่ละ300คนก็คือเต็มภายใน 1 นาทีเลยนะ
เขาลงกันเป็นพันเลย ใช่
จริงเหรอครับ
เธอรู้หรือเปล่า
เขาลงกันเป็นพันเลย
ไม่
จริง
จริงจริง
จริง
มาอะไรกันน่ะ <laughs> อ๋ออยากทำบุญอยากทำบุญนะครับผมก็ไม่เป็นไรแม็กอนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่านนะครับผม
ก็เนี่ยอีก ที่ลงทะเบียนไม่ได้ก็คือรอเธออยู่ข้างล่างอีกประมาณ1,500คน
โอ้1,500 คน
เต็มลานวัด
เนี่ย บาปกันหมดละเนี่ยถึงบอกไง
เออเออเออเป็นยังไงมั่งตัวเองในวัยที่จะ31ละ
<laughs> รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มนิ่งขึ้นครับเพราะว่าอยู่ในวัดฮะปวดหลังครับใช่ปวดขาอะไรอ่ะ <laughs> ใช่ก็เอาจริงไม่เพิ่งมาดูอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยว่ารู้สึกว่าตัวเองนิ่งขึ้นเยอะมากๆเลยถ้าเกิดเทียบกับ โหหลายๆปีก่อนไปดูตัวเองใน YouTube ก็รู้สึกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยขำอะไรอ่ะ <laughs> ไปดูตัวเองใน YouTube ก็แบบ แปลกๆว่าแบบเฮ้ยทำอะไรลงไปแต่ก็รู้สึกว่าเป็นไดอารี่ที่น่าจดจำดีฮะแล้วพอโตขึ้นมามันก็ มันรู้มันนิ่งขึ้นเองอะหรือว่ามันแก่หรือมันอ่อมหรือมันอะไรไม่รู้อะแต่ว่า ยัง ออกกำลังกายยังไปใช้ชีวิตสนุกสนานกับเพื่อนอยู่นะแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันเริ่มนิ่งขึ้นเริ่ม เบาลง
เมื่อกี้มีคนถือเค้กมาเซอร์ไพรส์
ครับผม
เซอร์ไพรส์จริงๆไหมหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องมา
เซอร์ไพรส์จริงเพราะว่าปกติอะ จะคุยกันตลอดว่าแบบว่าพรุ่งนี้ไปไหนอะไรยังไงแต่เมื่อวานเขาไม่เข้ามาไม่ยอมมาเล่นเกมด้วย
อ๋อ
ก็ไม่รู้ทำไม
เขาไปเตรียมของขวัญวันเกิดให้หรือเปล่า
ก็ ไม่รู้อันนี้เราก็ไม่รู้คือเมื่อวานเขาหายไป ผมก็เลยเล่นเกมกับเงินกับเซฟอยู่เลยแล้วสรุปเงินกับเซฟบอกพรุ่งนี้เราต้องไปเซอร์ไพรส์ปะเนี่ยพรุ่งนี้เราจะต้องที่ไหนนะแม็กที่ไหนนะแม็กอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วง แต่คนถามไม่มานะ
ไม่มานอนอยู่เลย <laughs> นะครับผมก็โอ้ตอนถือเค้กมาก็ตื่นเต้นครับผม <laughs> ไม่คิดว่าเขาจะมา
ไม่คิดว่าจะตื่น
ใช่ไม่คิดว่าเขาจะตื่น
แต่ไม่ได้เล่นเกมนะเมื่อคืน
เช้ามาก ใช่เขาอาจจะแอบไปนอนใช่ก็ขอบคุณน้องบาสมากนะครับผมที่มาเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะครับผม
เขาไม่ได้เล่นเกมอาจจะนอนเร็ว
แล้วอะไรอย่างแม็กวันเกิดอย่างเงี้ยแม็กซื้ออะไรให้ตัวเองหรือว่าอยากได้อะไรที่แบบเป็นของขวัญให้ตัวเอง
ก็จริงๆไม่ค่อยซื้อของขวัญให้ตัวเองครับมีปีนี้ที่มีซื้อให้บ้างครับซื้อแบบ
ซื้อให้พี่ก็ได้นะถ้า
เอาได้ได้ <laughs> นี่ไงให้บุญทุกคนแล้ววันนี้ครับผมก็ปกติไม่ค่อยซื้อของขวัญให้ตัวเองแต่ปีนี้ก็เล็งไว้บ้างครับผมแบบนิดๆหน่อยๆใช่ฮะ
อืม แล้วอย่างของ น้องชายคนสนิทอย่าง
ครับ
เขามีเปรยๆบ้างไหมว่าเขาแบบจะซื้ออะไรให้หรือว่าแบบคาดหวังไหมว่าเขาจะซื้ออะไร
เราขออะไรไหม
ไม่มีครับ
มีขออะไรไปไหม
ไม่มีไม่ขออะไรเลยไม่ถามอะไรเลยไม่ได้คุยเรื่องของขวัญเลยเพราะว่า ผมว่าผมรับเขาเรียกอะไรคนรับอ่ะคนรับของขวัญก็คือให้อะไรมาเราก็ใช่ใช่ใช่
เขาให้อะไรก็ happy เพราะเป็นเขา
ถูกต้องครับก็เลยแบบอะไรก็ได้ครับเขาตั้งใจที่จะให้ครับอันนี้คือชงอยู่หรือเปล่า
นิดนึง
เออในวัดในวา
ใช่คือชื่อดีนะเราสัมภาษณ์ในวัดเนี่ยจะได้ไม่ชงกันหนัก
นิดนึงนิดนึง ไม่แล้วแบบหลังจากนี้จะมีไปปาร์ตี้ไหมเพราะตอนวันเกิดเขาเราแบบเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้
ก็เดี๋ยวต้องลองคุยกันดูครับว่ายังไงครับแต่ว่าเงินกับเซฟเขาพร้อมมาก
ของปาร์ตี้
เขาพร้อมมากใช่ผมว่าบาสเขาก็ไม่พลาดหรอกครับ
นั่นแหละที่เขาหายไปอะเขาไปเตรียมของขวัญให้
<laughs> ก็ไม่แน่เอออาจจะไปเจอที่เกสต์เฮาส์หรือเปล่าเออไม่แน่
ล้นละล้าน
จองห้องแล้วไอ้จองร้านแล้วนะ
ล้านละล้านล้น
โอ้ไม่เคยจองได้เลยเต็มตลอด
เคยจองเหรอต้องจองเหรอเราไปแล้วต้องจองเหรอ
เอาคือ บาสมันมีโต๊ะไหม เต็มแล้วพี่เดี๋ยวผมหาให้
อ่ะพูดถึงผลงานเราบ้างตอนนี้จะมี
<laughs> ครับผม
part สอง
ใช่
ถึงขั้นตอนไหนละตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับ part สองคือตอนนี้เขากำลังเรียง ลำดับการถ่ายอยู่ซึ่งผมคิดว่าเร็วๆนี้มากๆน่าจะ ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า
คุณอโรนิวพูดมาแล้วว่า
ว่า
ของต้นฟ้าไต้ฝุ่นบทเสร็จแล้ว
อ่าใช่ใช่ครับ
จะเริ่มมีเวิร์กช็อปแล้ว
ใช่เห็นเขาเวิร์กช็อปกันไปแล้วด้วยใช่ครับผมแต่ก็ไม่รู้อะไร <laughs> ไม่รู้ว่าพูดอะไรได้บ้าง
รู้แค่นี้ฉันไม่บอกเธอหรอกฉันจะให้เธอ spoil ออกมา
<laughs> อ่าก็เห็นว่าจะถ่ายกัน
พรุ่งนี้
ไม่รู้นะรับผิดชอบเขาเอง
เดือน <laughs> อ่า
ก็เร็วๆนี้เร็ว
อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆนี้คือตอนแรกได้ยินมาว่าเริ่มถ่ายกันเดือนหน้าใช่แต่ก็ต้องดูก่อนว่าอะไรยังไง
ๆแต่ก็คือจะเจอทั้งสี่หมอสี่จิ๋วเหมือนเดิม
ใช่ โอ้ยวุ่นวายแน่นอนวุ่นวายแน่นอนคือ
part แรกวุ่นวายยังไง part สองคูณสอง
ยิ่งกว่าเดิม คูณสอง part สองคูณสองสนุกคูณสองแน่นอนเพราะไอ้เงินนี่คือพร้อมมากไอ้แม็กกูอยากไปเจอมึงแล้ว
เออ
มึงอยากพูดอย่างนี้ตลอดทุกวัน
คิดถึงอะไรกันขนาดนั้นนะเงินแม็กอะ
เจอกันตลอดเลยไม่รู้ทำไม
เออ
เลิกเจอกันบ้าง
อ่ะพูดถึงถ้าพูดถึงพี่เงินนี่คาดหวัง ของขวัญจากเขาบ้างไหมว่าเขา
ไม่คาดหวัง
ว่า คนอย่างพี่เงินจะซื้อของขวัญอะไรให้เรา
ไม่คาดหวัง <laughs> ไม่คาดหวังขอแค่ อะไรเดีย ข้าวมื้อนึงอะขอข้าวมื้อนึงพอเงิน
เขากล่อง
ข้าวกล่องก็ดีละโอมากาเสะไม่เอาเนื้อย่างเนื้อย่าง
เนื้อย่าง เอ
<laughs>
อ ซีรีส์เราเรื่องที่สอง
ครับ
ของเราทั้งคู่ยังไงสรุปก็คือมีสองเรื่อง
คือเท่าที่รู้ตอนนี้คือมีเรื่องเดียวตอนมีเรื่องเดียวก่อนแต่ว่าทางผู้จัด
อืม
เขาอยากได้สองเรื่อง
อืม
ใช่ตอนนี้ก็คือคุยกันเรื่องนึง job by job เรื่องทีละเรื่อง
เรื่องแรกก่อนยังเรื่องสอง
ใช่เรื่องแรกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันปนกันมันเราจะไม่มีโฟกัสนะครับผมก็เลยเรื่องแรกก่อนเรื่องแรก ตอนนี้ก็ มี process คืบหน้า
อืม
มาใช่
แต่เรื่องนี้ก็คือจากชนะผลโหวตไหมหรือว่าจากที่ดูดวงมาหรือจะยังไง
ชนะผลโหวตไหมเหรอเรื่องนี้เหรอเรื่องเนี้ยเรื่องนี้คือดูที่ดูดวงมาเป็นหนึ่งในสองเรื่องที่ดูดวงดูดับดับใช่ดูดวง
เออเรื่องที่ดึงมาทำก่อนอ่ะ ไม่หมายถึงเรื่องที่ดึงมาทำก่อนอ่ะ
ใช่
ไม่แล้วผลโหวตอะไรชนะเรื่องไหนชนะผลโหวต
คือเรื่องจากที่แบบ ที่ตอนนั้นที่พระเซฟดูให้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่เรื่องนี้
เออคือเรื่องนี้
เออ <laughs> ใช่ เรื่องนี้เลย
ให้แฟนคลับไปเดาต่อเองตอนนี้คำถามจะไปถึงเซฟละ
ใช่ ใช่
ว่าคือเรื่องอะไร
ถ้าเกิดเซฟไลฟ์ก็เข้าไปถล่มได้เลยครับ
อ่ะถึง process ไหนแล้วนะ
<laughs> ก็ ผู้จัดคุยกับ พี่นิวละ
อืม
คุยกับนักเขียนละ กำลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รับผิดชอบตัวเอง
<laughs> เนี่ยแหละเลยไม่อยากพูดเยอะแล้วก็คิดว่าน่าจะเขียนบทอยู่หรือว่ากำลังเตรียมตัว
อ่า แต่เป็นนิยาย
อยู่ใช่เป็นนิยายมาก่อนใช่ครับเป็นนิยายมาก่อน
เป็นนิยาย
ไปอีกหน่อย
อมยิ้ม
ใบอีกหน่อยเหรอใบอีกหน่อยจริงๆบ่อยว่ะ <laughs> จริงใบไปเยอะมากแล้วคืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็น ด้านนี้ type เนี้ย
อืม
ก็เป็นเบอร์ต้นๆของนิยาย type นี้ในเมืองไทย
ที่แฟนคลับเดาๆมาถูกไหม
มีถูก
อ่า
มีถูก คือตอนแรกเราไม่อยากบอกเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้เราได้จริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าเขาต้องคุยกันก่อน ถ้าเกิดว่ามันชัวร์100%อะไรอย่างเงี้ยมันก็ถึงจะพูดได้แต่ก็อยากให้ทางผู้จัดทางค่ายทางผู้ใหญ่เขาเป็นคนออกมาพูดก่อน
เป็นคนสรุป แต่เป็นวัยนักศึกษา
เป็นวัยนักศึกษาที่ไม่ได้พูดเกี่ยวกับนักศึกษาเท่าไหร่
เหมือนแบบหลุดแน่ เป็นวัยนักศึกษา
ไม่ค่อย
แต่ไม่ได้พูดถึงนักศึกษา
จนถึงวัยทำงานหรือว่านักศึกษาทั้งเรื่องเลยเอาแล้วพี่สวงเกาหัวแล้วว่าแม็กอย่าหลุดนะ
ไม่
ไม่ค่อยได้อยู่ในรั้วมหาลัยเท่าไหร่
ไม่จังหวะคือพอเธอตอบแล้วพวกพี่เขาเขากำลังประมวลกันแล้ว
<laughs> แล้วก็ประมวลเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมเฟิร์นไม่ <laughs> ผู้กุมความลับอยู่ตรงนี้แหละ
เออ แล้วเรื่องต่อไปจะแบบต่อกันเลยไหมหรือว่าจะเว้น
คิดว่าคือตอนเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งเขายังไม่ confirm ว่าเป็นเรื่องไหนอะไรยังไงก็คือ จริงๆก็มี ดูเรื่องอื่นๆไปด้วยใช่แบบเห็นแฟนๆแนะนำมาบ้าง ก็เลยแบบถ้าเกิดเรื่องนั้นทำไม่ได้เรื่องนี้ล่ะก็คือเราก็ให้พี่นิวให้ผู้จัดการให้พี่ก้อง ให้ทางผู้ใหญ่เขาช่วยเลือกอีกทีหนึ่งว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้ไหม
แต่เราก็ชอบทั้งสองเรื่องใช่ไหม
ชอบสองเรื่องเลยจริงๆชอบทั้งสองเรื่องเลยมันมีอีกหลายเรื่องเลยแหละ
เลือกสามสี่ไปเลย
อุ้ย <laughs> วอนผู้จัดนะครับผม
เออวอนผู้จัดวอนสปอนเซอร์
<laughs> อ่ะถูก
เออ อ่ะเป็นยังไงตอนนี้แฟนมง fan meet เราถือว่าแบบ หลายเมืองหลายประเทศ
จริงๆมันจะเป็น fansign ที่ต่างประเทศก็จะมีเรื่อยๆครับผมแล้วก็จะมีจริงๆไปจีนบ่อยครับผมก็จะมี ต่างประเทศมากขึ้นนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามด้วยเพราะว่าไม่ได้ไปแค่คนเดียวบางทีก็ไปกับน้องด้วยไปกับบาสด้วยไปกับบางทีเป็นหมู่มวลก็มีนะครับฝากไปด้วยฮะ
แล้วหลังๆจากนี้จะมีไปไหนไหมไปจีน
ไปเชียงใหม่ก่อนครับใช่ครับเกือบลืมแล้วครับ
อ่า
<laughs> วันนี้ก็เกือบลืม
คือเมื่อกี้ที่บอกเออวันนี้
ใช่วันนี้คือพี่สวงโชคดีพิมพ์มาเมื่อคืนว่าแบบพรุ่งนี้เจอกันนะแก
อืม
อันนี้หมายถึงงานนี้เหรอ
เจออะไรวะ
ไม่งั้น
งานนี้ก็ลืมเออ
ใช่ ใช่ เจออะไรอ่ะ
งานนี้ก็ลืม
เจออะไรอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเราไปเชียงใหม่มายังนะ
เออ
อ๋อยัง
แล้วถ้าเธอมั่นใจแล้วเธอไม่ถามพี่สวงไปอีกว่าวันนี้คืองานอะไรก็
ไม่เชียงใหม่
เธอจะ
คืออยู่
ตื่นบ่าย
ยังไงดอนเมือง
<laughs> ตื่นบ่าย
นึกว่าอยู่ดอนเมืองบินไปเชียงใหม่แล้ว
ไม่ฝากปล่อยปลาด้วยครับ
เออ
<laughs> ใช่ก็เดี๋ยวไปเชียงใหม่แล้วก็ไปขอนแก่นใช่ครับ
อ่ะย้อนกลับมา ของงานวันนี้หน่อยแบบ แฟนคลับถือว่า เต็มพื้นที่เลยนะเออปกติตรงนี้จะไม่เต็มนะ
โอ้โหเยอะมาก เยอะมากไม่ทราบเลยครับแต่ก็เยอะมากจริงๆใช่ก็ปลื้มปิ่มปิติใจมาก
หยุดเราก็เห็นเลย เออ ดูแบบสำรวมสำรวม
<laughs> ใช่พยายามหาคำที่มันดูสำรวม
เออคือเมื่อกี้ที่ตอนพูดคุยกับแฟนคลับอะดูแบบ
ไม่ใช่ตัวเอง
ไม่ใช่ตัวเองเลย
จริงๆมันอาจจะเป็นแม็กที่โตขึ้น
โอ้โห
ในวัย31 ปี
<laughs> ยังไม่31
อุ้ย2-3 วันเอง
ให้แม็กเหอะ3 วันอะ
ขอเป็นเด็กหน่อยใช่ไหม
<laughs> ใช่ขอเป็นเด็กอีกสัก3 วัน
ไม่เด็ก
30 <laughs> ก็ไม่เด็กแล้วเนาะ
อ่ะมีอะไรอีกตอนนี้มีอะไรอัปเดตเพลง
<laughs> เออ
มีคำถามจากทางบ้านเนาะ
มีเพลงไหม
จำว่า City Light ที่บอกว่าจะมีเวอร์ชั่นที่แม็กร้องอะ
ว้าย
ยังไม่ได้ปล่อยเลยผ่านมา
ใครพูดแม็กพูดเหรอ
แม็กพูดในเนี่ยสัมภาษณ์
โห City Light
พูดตอนไหนวะ
นั่นแหละดิ <laughs> ไม่ก็เคยแบบ
มีฟุต อัดไว้
ลองไว้บ้างลองไว้บ้างในไลฟ์อะไรพวกนี้ไงเออเราลองได้เท่านี้เพลงก็ยากเหลือเกินไม่รู้จะทำเพลงอะไรยากขนาดนี้
แล้วแผนเพลงของเราอะที่ว่าจะทำ
ลองไม่ได้ เพลงแม็กเหรอครับ <laughs>
เธอก็ถือว่าขาข้างหนึ่งเธอเป็นนักร้องนะแม็กกี้
เออ ใช่ กลับมาอีกแล้ว
ข้างไหนวะเนี่ย <laughs> เออ เพลงแม็กเหรอยากมากเลยอ่ะคือ ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหม
ได้
เออก็จริงๆพี่ก้องก็มีแอบมาถามอยากทำเพลงไหมแก โน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
เอ็มชอยมิวสิกนี่ใช่ไหม
เอออยากทำเพลงไหมแก
นักร้องเบอร์ต้น
ก็เดบิวต์เป็นศิลปิน
ก็ต้อง
เออศิลปินเบอร์ใหม่
ศิลปินเบอร์ต้นของค่าย
เปลี่ยนต้องมีชื่อนามปากกา
ของเอ็มชอย
AKA ไหม
เออ
เออจริงๆมีชื่อนะ
อ่ะ
แต่ว่าเขาไม่ให้ใช้
อ่ะ
ชื่อ
ชื่อ พูดในวัดไม่ได้ จริงเหรอ
<laughs> ไม่คือเขาจริงๆเขาอยากให้แม็กเปลี่ยนชื่อเล่น
อืม
อืม <laughs> ใช่ไหม
หมอดูอยากให้เปลี่ยนชื่อ
ใช่หมอดูอยากให้เปลี่ยนชื่อเล่นชื่อจริงเขาบอกดีแล้วนามสกุลดีแล้วต้องเปลี่ยนชื่อเล่น
ซึ่งเราก็ไม่ได้เชื่อหมอดูเท่าไหร่เลยเปลี่ยนเป็น
<laughs> ไม่ชื่อเล่นคือแม็กรู้สึกว่ามันเปลี่ยนยากแต่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนชื่อเล่นเนี่ยเรื่องสุขภาพนู่นนี่นั่นก็จะดีขึ้นนะอะไรเงี้ยเขาด้านสุขภาพด้านนู่นนั่นก็เลยอาจจะใช้ชื่อนี้
แล้วก็ AK ไป
มาเป็นใช้ชื่อนี้มาเป็น
อ่ายาวๆไปเลย
นามปากกาแต่ขอฮุบไว้ก่อน
แต่การเดบิวต์เป็นนักร้อง
อ่า
เออถ้ามีโอกาสได้
ปล่อยเพลง
ปล่อยเพลงหรือมีโอกาสได้ทำอะไรออกมาก็อาจจะใช้ชื่อนี้ครับ
ไม่แล้วจริงๆตัวแม็กกี้เองอยากร้องเพลง ชอบไหมมีความชอบในการร้องเพลง
คือทุกวันนี้คือ
ความรู้สึกตัวเอง
หรือชอบเต้น
ชอบเต้นมากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดทำเพลงก็คงเป็นเพลงสนุก
เพลงสนุก
เพลงสนุกเพลงเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกวันนี้ก็ยังฝึกร้องเพลงอยู่นะแบบว่า เหมือนเราต้องอยู่กับเขาอะเราต้องอยู่กับบาสอะเขาร้องได้อะเราก็ต้องร้องไปกับเขาด้วยกันไม่งั้นเราก็
พอเวลาไปงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องไปด้วยกันก็เลยก็ต้องฝึกทุกวัน
ซึ่งเพลงจะปล่อยให้ฟัง
เอ้ยเดี๋ยวยัง
เหมือนจะหลุดมาเลยนะ
<laughs> แหมจะเอาให้ได้ จะเอาให้ได้นี่เคิมไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs>
พูดถึงตัวเองในวัยที่จะถึง31หน่อย
เออ ครับ
อีก3วัน
ก็
เธอไม่ได้แก่ขนาดนั้น
อยากบอกอะไรตัวเองไหมเพราะตรงนี้แก่กว่าเยอะ
ไม่ได้แก่ขนาดนั้นคือจริงๆไม่ได้รู้สึกแก่หรอกแค่ตัวเลขมันเพิ่มขึ้น <laughs> เพื่อนกันหมดเลย
10 ปีค่ะ
<laughs> ก็เป็นเพื่อนกันได้
ได้แล้วเพื่อนกัน
<laughs> ครับผมก็แม็กในวัย31เหรอครับก็ เอาจริงๆก็ เป็นตั้งแต่30มาก็ดีมาทุกอย่างเลยครับผม30 31มาก็รู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้น หลายๆอย่างมันดีขึ้นได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีได้เจอแฟนๆที่ดีนะครับได้เจอแบบ เพื่อน ผู้ใหญ่หลายๆคนเลยครับผมก็เอาจริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากที่ คอยสนับสนุนแม็กนะครับผมมาโอ้โหบางคนนี่เห็นตั้งแต่แม็กยังเรียนไม่จบเลยนะครับจนทุกวันนี้ แก่มาขนาดนี้แล้วยังตามกันอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมแล้วก็เห็นมีแฟนๆหลายคนที่แบบเพิ่งมาติดตามก็ฝากแม็กกี้ไว้ด้วยนะครับในวัย31นะฮะ ก็ อาจกำลังดีกำลังงอม
แล้วมันมีโปรเจกต์ที่แบบมีจอมีคาเฟ่อะไรต่างๆเราจะมีแบบไปดู
อุ้ยเห็น เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแฟนๆหลายคนส่งมาให้ดู
อืม
คือแบบว่าเอ้ยมีที่นี่ที่นี่ด้วยแล้วแม็กก็ได้ไปบางที่ด้วยใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเห็นมีหลายคาเฟ่มากนะครับมีจอใหญ่ด้วยนะครับผมก็
อืม
ถ้าใครอยากไปนะก็ฝากไปช่วยกันดูด้วยนะครับผมแล้วก็แม็กมีโอกาสแม็กก็จะไปด้วย
โอเคมีอะไรอยากแก้ไขตัวเองไหมแบบปีที่แล้วเราแบบอยากทำอันนี้ปีนี้เราจะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แก้ไขตัวเองเหรอไม่อยากแก้ไขเลยเลยครับ
ไม่ต้องแก้ไขก็ได้เหมือนแบบเหมือนอะไรที่เรายังไม่ได้ทำในวัย30อ่ะแล้ววัย31เราอยากทำ
ย้ำคิดอะไรย้ำ
เออ
ย้ำ
โกของชีวิตพี่ไม่ได้
เหมือนขึ้นเลข 4แล้วอ่ะพูดเหมือนขึ้นเลข4ไปแล้วอ่ะ <laughs> ก็จริงๆเหรอแม็กก็ อยากทำอะไรแม็กก็ทำไปหมดแล้วนะแบบว่าก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้รีบอะไรก็คือมีแผนไปเรื่อยๆก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่า30เนี่ยไปเรื่อยๆก็ยังดีอยู่ยังทำไหว
อืม
<laughs> ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น
ใช่แต่เธอชอบพูดเหมือนตัวเธอแก่ไง
แกอะไรอ่ะ
เอาทิชชู่ให้
<laughs> ก็เลย รู้สึก
เมื่อกี้ทิชชู่แล้วนะให้
อ๋อเอาทิชชู่ให้แม็ก <laughs> ก็คือรู้สึกว่า ไม่ได้อยากแก้อะไรครับแล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็
อยาก
ทำให้แม็กโตขึ้นแล้วก็ทำให้แม็กเป็นแบบนี้อยู่นะครับผมแล้วก็หวังว่า จะมีประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดครับผม
อืม
โอเค
ได้ครับผมก็ไงก็ฝาก
ให้ฝากผลงานเลยค่ะ
แม็กกี้ด้วยนะครับผมทุกช่องทางนะฮะแล้วก็ฝากผลงานด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ หาดูของเก่าก่อนนะครับ Forever You Project นะครับผมเพราะรักนำทางนะครับฝากดูพี่โจฮันนะครับฝากดูน็อตด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆนะครับผมยังไงฝากด้วยครับเจอกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ บายบายกล้อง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 ถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวเอาไมค์ลงแล้วถ่ายวิดีโอ